เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาซุ่มโป่งนะครับ ที่ตรงข้ามกับจุดฉีดวัคซีน ณ โรงเรียนบ้านมูเซอร์นะครับผม แม่ง อย่าบังดิ <laughs> อ่ะ ตอนนี้เรามาซุ่มโป่งกันนะฮะ เราจะมาถ่ายวิดีโอเก็บเป็น footage ไว้นะฮะ นี่ดู กล้องอยู่ไหนวะ นี่กล้องนะครับ ก็ตอนนี้ดูสภาพแวดล้อม เราอยู่กันในป่า <laughs> อ่ะฮะ เรามาถ่ายอะไรก็มาถ่ายเสาธงข้างบนนะฮะ นี่เสาธงเสาธง เสาธงอยู่ไหนวะ นี่ครับผม เสาธงนะฮะ อยู่ตรงนั้นแหละ เนี่ยเนี่ยตรงนั้นอ่ะ อ่ะฮะ แล้วก็นี่กล้อง เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง นี่เราก็จะต้องทำการปึ๊บแหงนขึ้นไป แหงนกล้องขึ้นไปก่อนนะฮะ แล้วก็ทำการซูมซูมคือบางทีเราก็ต้องรอจังหวะนะฮะ ที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ลมพัดอะไรเงี้ย นี่เราซูมเข้าไปใกล้เกิน ซูมออกมาหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วนี้ก็สว่างไปนิดนึง เดี๋ยวเราต้องปรับให้มันมืดอีกหน่อยนะฮะ นี่ประมาณนี้ครับ ซูมเข้าไปอีกนิดนึง โอเค โอ้ย แล้วแหงนขึ้นหน่อย นี่ฮะ บางทีนะ เราอาจจะต้องรอจังหวะนะฮะ ดู เห็นจอ เห็นจอปะนี่บางทีเราอาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงนะฮะ กว่าเราจะได้ช็อตสวยๆนะฮะ นี่ครับ ดูดิ ลมหายไปแล้ว เราก็ต้องเฝ้ารอนะครับ นั่งรอ พอมันมาแล้วก็ พอลมมาปุ๊บ เราก็จะได้ช็อตสวยๆ แล้วเราก็ค่อยกด record นะฮะ และตรงนู้นฮะ บริเวณนู้นคือจุดที่เขาฉีดวัคซีนกัน ตอนนี้เรามาเก็บบรรยากาศรอบๆ ความเป็นโรงเรียนเนี่ย เราก็ต้องประกอบไปด้วย เอ่อ เสาธงนะฮะ แล้วก็ป้ายชื่อโรงเรียนหรือว่าอะไรก็ตามที่มันสื่อถึงโรงเรียนนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องไปเก็บมานะฮะ เพื่อให้ได้ภาพบรรยากาศแล้วก็วิดีโอที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับผม อ่ะ ประมาณนี้ครับผม โอเค ขอบคุณครับ